หากพูดถึงงานในวงการบันเทิงบ้านเรานั้น ก็มีนักแสดงมากมายทั้งเก่าและใหม่ ที่ได้โชว์ฝีมือในการแสดง และมีทั้งที่ดังเปรี้ยง และก็มีดาราบางคนที่ดันเท่าไหร่ก็ดันไม่ขึ้น ไม่เปรี้ยงเหมือนเพื่อนรุ่นเดียวกัน ถึงจะเล่นละครมาแล้วหลายเรื่องก็ตาม ไม่ดังเปรี้ยงสักที วันนี้เราได้รวมดารานางเอกสาวที่มีผลงานละครมากมาย แต่ดันแล้วดันอีกทำยังไงก็ไม่ปังไม่ดังเปรี้ยง เชื่อว่าหลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปชมกันเลยครับ 1. มิ้นต์ชาลิดา นางเอกสาวที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่อายุเพียง 9 ขวบ เราจะเห็นเธอนั้นโชว์ฝีมือการแสดงมาแล้วหลายเรื่อง 14 ปีบนเส้นทางการแสดงของเธอนั้นที่ถูกครหาว่าเธอนั้นเล่นยังไงก็ไม่ดังเปรี้ยงเหมือนคนอื่นเขานั่นเอง 2. ลิลลี่ภัณฑิลา นางเอกสาวที่มีผลงานการแสดงมาได้สักพักแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เป็นนางเอกแถวหน้ากับเขาสักที ทั้งๆที่มีใบหน้าสวยคมขึ้นกล้องขนาดนี้ ยังไงก็ต้องรอจังหวะและเวลาที่เหมาะสมนั่นเอง 3. ชิปปี้ ศิริน นางเอกสาวสวยที่ความสามารถของเธอนั้นไม่ธรรมดา ผ่านผลงานละครมาแล้วมากมาย ฝีมือดี ตีบทแตกกระจาย แต่เล่นเท่าไหร่ก็ไม่เคยดังเปรี้ยงสักที งานนี้เราก็คงต้องมารอลุ้นผลงานของเธอ ว่าวันข้างหน้าอาจจะดังเปรี้ยงขึ้นมาก็ได้นะครับคุณผู้ชม 4. คิมมี่ คิมเบอร์ลี นางเอกสาวสวยหน้าคม ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน และก็มีผลงานการแสดงให้เราได้ชมก็หลายเรื่อง แต่ก็ยังคงไม่ดังเปรี้ยงสักเท่าไหร่ คาดว่าผลงานของเธอข้างหน้าอาจจะดังเปรี้ยงขึ้นมาก็ได้ เราก็คงต้องมารอลุ้นกันแล้วล่ะครับคุณผู้ชม 5. มิว ลักนาลา นางเอกสาวสวยตาโต ที่เป็นถึงเด็กในสังกัดของผู้จัดการดาราเบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างคุณเอ ศุภชัย หลายคนอาจจะจำได้ในบทบาทของเงือกสาวที่มีถึง2ภาคด้วยกัน แต่กลับถูกลืม ถึงช่องจะป้อนงานให้เรื่อยๆ แต่กระแสก็กลับเงียบกริบ ยังไงก็ต้องคอยติดตามผลงานละครของเธอเรื่อยๆแล้วล่ะครับคุณผู้ชม 6. พรีม รณิดา นางเอกสาวสวยหน้าคม ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี และเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนที่ฝีมือไม่ธรรมดา แต่ละละครของเธอนั้นก็ยังไม่ดังเปรี้ยงเป็นที่พูดถึงกันสักเท่าไหร่ เธอต้องฝึกและปรับให้เข้ากับบทบาทต่างๆให้มากกว่านี้ อาจทำให้เธอนั้นกลับมาดังเป็นพลุแตกก็ได้นั่นเอง 7. มารีเบอร์เนอร์ นางเอกสาวสวยที่เข้าวงการมาก็ได้รับบทนางเอกเลย เล่นเป็นนางเอกมาก็หลายเรื่องประกบกับพระเอกดังทั้งนั้น แต่ก็ไม่ดังเปรี้ยงไม่เป็นที่พูดถึงกันสักเท่าไหร่ 8. แพททีเซีย กู๊ด นางเอกสาวที่มีใบหน้าคล้ายกับนางเอกสาวยาย่าอุรัสยา และมีผลงานเรื่อยๆ ประกบกับพระเอกดังๆทั้งนั้น แต่ก็ไม่ดังเปรี้ยงและไม่เป็นที่พูดถึงเลยสักนิด ต้องรอติดตามผลงานล่าสุดของเธออาจจะดังเปรี้ยงขึ้นมาก็ได้ 9. น้ำตาลพิจิกนานางเอกสาวหน้าสวยหวานใจของหนุ่มไผ่พาทิตก็ถือว่าอยู่ในวงการบันเทิงมานานพอสมควร และเล่นละครก็หลายเรื่อง แต่เล่นเท่าไหร่ก็ไม่มีแววว่าจะดังเปรี้ยงขึ้นมามากกว่านี้เลย ปิดท้ายกันที่แยมมัทธิลา นางเอกสาวที่เคยรับบทเป็นอีเย็นในละครเรื่องนางทาสแต่ก็ถูกวิจารณ์หนักพอสมควร เล่นมาก็หลายเรื่องประกบกับพระเอกดังก็แล้ว แต่ก็ยังไม่เป็นที่พูดถึงสักที ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ